เตรียมตัวสำหรับวีคฟุตบอลที่น่าตื่นเต้น วันนี้เราจะพูดถึงโปรแกรมถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกหนึ่งและไทยลีกสองที่จะเป็นการแข่งขันในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มาพร้อมกับความตื่นเต้นและความน่าติดตามอย่างมาก แต่นี่เป็นความน่าสนใจที่สุด มีการแข่งขันอย่างเต็มที่ทั้งในไทยลีกหนึ่งและไทยลีกสองที่จะถูกถ่ายทอดสดให้แฟนบอลทั้งหลายได้ติดตามอย่างเต็มอิ่ม วันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันเสาร์นี้เราจะได้เห็นการแข่งขันระหว่างทีมใหญ่ในไทยลีกหนึ่งที่มีสถิติและความเป็นไปได้ที่น่าสนใจมาก ต้องกล่าวถึงการปะทะระหว่างเมืองทอง ยูไนเต็ดและทรู แบงค็อก ยูไนเต็ดที่จะเป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันโดยสถิติการพบกันในอดีตแสดงว่ากิเลนผยองของเมืองทองมีสถิติที่ดีกว่าแข้งเทพของทรูแบงคอกโดยมีสถิติชนะมากขึ้น สิบสอง ครั้งและเสมอกัน แปด ครั้งจะเป็นการแข่งขันที่น่าติดตามและน่าตื่นเต้น สำหรับไทยลีกสองวันเสาร์นี้ก็มีการแข่งขันที่น่าสนใจอย่างการพบกันระหว่างขอนแก่น ยูไนเต็ดและสงขลา เอฟซี ที่ยังไม่มีสถิติการพบกันในอดีตจะเป็นการแข่งขันที่น่าติดตามและเป็นโอกาสที่ดีสำหรับทีมทั้งสองที่จะสร้างสถิติใหม่ วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันอาทิตย์นี้ก็มีโปรแกรมการแข่งขันอย่างเต็มที่ในไทยลีกหนึ่งที่จะเป็นการดวลกันของทีมจากโซนตะวันออกที่มีสถิติและความเป็นไปได้ที่น่าสนใจมาก ต้องกล่าวถึงการพบกันระหว่างชลบุรี เอฟซี และเชียงรายยูไนเต็ดที่มีสถิติการพบกันมาหลายครั้งโดยชลบุรีมีสถิติชนะมากขึ้น สิบ ครั้งแต่เชียงรายก็ไม่ได้แพ้หน้ามีสถิติชนะ แปด ครั้งและเสมอกัน หก ครั้งจะเป็นการแข่งขันที่น่าติดตามและน่าตื่นเต้น สำหรับไทยลีกสองวันอาทิตย์นี้ก็มีการแข่งขันที่ดุเดือดระหว่างตราด เอฟซี และโปลิศเทโร เอฟซี ที่มีสถิติการพบกันในอดีตแสดงว่าตราดมีสถิติที่ดีกว่าโปลิศโดยมีสถิติชนะ สาม ครั้งและเสมอกัน หนึ่ง ครั้งจะเป็นการแข่งขันที่น่าติดตามและเป็นโอกาสที่ดีสำหรับตราดที่จะสร้างสถิติใหม่ โปรแกรมถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกหนึ่งและไทยลีกสองวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกคู่ วันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไทยลีกหนึ่ง เวลา สิบแปด นาฬิกา นครราชสีมา เอฟซี พบการท่าเรือ เอฟซี MONOMAX AIS PLAY ช่อง Play Sport สอง เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ราชบุรี เอฟซี พบลำพูนวอริเออร์ AIS PLAY ช่อง Play Sport สาม MONOMAX เวลา สิบเก้า นาฬิกา เมืองทอง ยูไนเต็ด พบทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด AIS PLAY ช่อง Play Sport หนึ่ง MONOMAX เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที บี จี ปทุมยูไนเต็ด พบอยุธยายูไนเต็ด MONOMAX AIS PLAY ช่อง Play Sport สี่ ไทยลีกสอง เวลา สิบแปด นาฬิกา มหาสารคาม เอส บี ที พบชัยนาทฮอร์นบีน MONOMAX AIS PLAY ช่อง Play Sport หก เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี พบนครศรียูไนเต็ด AIS PLAY ช่อง Play Sport เจ็ด MONOMAX เวลา สิบเก้า นาฬิกา ขอนแก่นยูไนเต็ด พบสงขลา เอฟ ซี MONOMAX AIS PLAY ช่อง Play Sport แปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที เชียงใหม่ยูไนเต็ดพบจันทบุรี เอฟ ซี MONOMAX AIS PLAY ช่อง Play Sport เก้า วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไทยลีกหนึ่ง เวลา สิบแปดนาฬิกา ระยอง เอฟ ซี พบประจวบ เอฟ ซี AIS PLAY ช่อง Play Sport สอง MONOMAX เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ชลบุรี เอฟ ซี พบเชียงรายยูไนเต็ด AIS PLAY ช่อง Play Sport สาม MONOMAX เวลา สิบเก้านาฬิกา พลังการ เอฟ ซี พบอุทัยธานี เอฟ ซี AIS PLAY ช่อง Play Sport หนึ่ง MONOMAX ไทยลีกสอง เวลา สิบแปดนาฬิกา ตราด เอฟ ซี พบโปลิศเทโร เอฟ ซี MONOMAX AIS PLAY ช่อง Play Sport หก เวลา สิบแปดนาฬิกา ราศีสลายยูไนเต็ดพบปัตตานี MONOMAX AIS PLAY ช่อง Play Sport เจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที หนองบัวพิชยะ เอฟ ซี พบศรีสะเกษยูไนเต็ด AIS PLAY ช่อง Play Sport แปด MONOMAX เวลา สิบเก้านาฬิกา แพร่ยูไนเต็ดพบบางกอก เอฟ ซี MONOMAX AIS PLAY ช่อง Play Sport เก้า ลิงก์ดูถ่ายทอดสด MONOMAX เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท monomax ดอท เอ็ม อี สแลช AIS Play เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เอส เพลย์ ดอท เอ เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช พอร์ทัล สแลช เตรียมตัวสำหรับวีคฟุตบอลที่น่าตื่นเต้นนี้แล้วไหม มาเติมความสนุกกันกับการติดตามฟุตบอลไทยลีกและไทยลีกสองที่มีความน่าติดตามและน่าตื่นเต้นอย่างมาก และอย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในการแข่งขันนี้ด้วยนะ มีความสนุกกับการดูฟุตบอลทุกคู่